เฮ้ยมันใหญ่ไปสะพายแล้วแบบ เหมือนแบกกระสอบอะคือมันใหญ่มาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับหวานอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เจอกับหวานในช่อง Supergirl Style นะคะ ซึ่งหวานจะมารีวิวเป็นกระเป๋าเหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ หวานฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ อย่าลืมกด follow IG ของหวานด้วยนะคะ ทั้ง IG ร้านแล้วก็ IG ส่วนตัวของหวานด้วยนะคะ ถ้าคนที่ตาม IG หวานเนี่ยก็จะเห็นว่าหวานเนี่ยจะมีถือกระเป๋าของ Dior หวานเคย ซึ่งหวานเคยรีวิวไปแล้วนะคะ Dior รุ่นนี้แต่จะเป็นไซส์อื่น ซึ่งจะเป็นรุ่น Saddle Bag นั่นเองนะคะ จะเป็นไซส์ที่หวานรีวิวไปคือไซส์มินิแต่ที่หวานจะมารีวิววันนี้คือจะเป็นไซส์ medium นั่นเอง แล้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็น Dior ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Dior Tote Bag นะคะ ซึ่งเป็นไซส์มินิเหมือนกัน จริงๆอ่ะมันมีไซส์ที่เป็นไซส์large size นะคะ แต่อันนั้นคือขายไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกกะจะมาใช้เองแต่รู้สึกว่า เฮ้ยมันใหญ่ไปสะพายแล้วแบบ เหมือนแบกกระสอบอะคือมันใหญ่มาก คือมันสวยนะทุกคน แต่คือมันใหญ่หวานคิดว่าหวานน่าจะเหมาะกับไซส์ small มากกว่า ไม่น่าจะเหมาะกับไซส์ large size คือมันอุ้ยมันใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย แต่คือสวยนะ ก็เลยอันนี้เป็นไซส์ มินินะคะ ซึ่งแบบเฮ้ยน่ารักอะแต่คือ ข้อเสียเอ้ามีกุญแจได้ไง เริ่มด้วยที่ตัวไหนดี เริ่มด้วยที่ไอตัว Saddle Bag แล้วกันเนาะ ซึ่งตัวนี้หวานเคยรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวหวานจะปักหมุดให้ด้านบนนะคะ ที่หวานรีวิวไว้เป็นตัวมินิเนาะ ตอนนั้นก็เคยรีวิวไปแล้ว สายตัวนี้หวานก็คือถอดมานะจากตัวนั้น เพราะว่า Dior เขาไม่ได้ให้สายมานะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อน เพราะว่าตัวนี้เขาจะไม่ได้ให้สายมานะคะ สายต้องซื้อแยก สายจะมีหลายแบบเลย ถ้าเป็นสายหมุดๆแบบนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสายที่ไม่มีหมุด ถ้าสายที่ไม่มีหมุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นสายที่แบบมีหมุดนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสายมีหมุดเนาะ แบบนี้ก็จะราคาก็จะ แพงกว่าสายรุ่นปกตินิดนึงวันนี้รีวิว Dior ก็เลยใส่หมวก Dior มานะคะ หมวก Dior ในราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 เท่าไหร่ จำไม่ได้ 20,000 กว่า หรือเปล่า เออ ราคาน่าจะประมาณนี้นะ 20,000 กว่า อันนี้นะคะเป็นตัว medium ไซส์มันจะขึ้นไซส์ให้นะคะ ว่าไซส์มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวนี้ตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้า แล้วคือด้านพวกตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนกับหนังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นหนังนะคะ ตัวพวกแบบอย่างนี้ก็จะเป็นคือจะเป็นอะไหล่คือจะเป็นสีทอง สีทองแบบนี้ ตัวสายต่างๆ คือจะเป็น ตัวนี้จะเป็นหนัง ขอบๆจะเป็นหนัง แต่คือทั้งใบเนี่ยคือเป็น canvas เป็นผ้าหมดเลย ข้างในมีถุงผ้า ส่วนด้านในก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องซิป1ช่อง เอาไว้ให้เราใส่ อะไรก็ตาม ซึ่งมันใหญ่นะ มันกว้างนะ มันจะกว้างกว่าไอตัวมินิพอสมควรเลย เดี๋ยวที่หวานจะลองใส่ให้ดูนะคะ จะเป็น
ตัวนี้เป็นเหมือนเดิม ที่หวานพกประจำก็จะเป็น กระเป๋าเงินหวานจะใช้เป็นตัวโกยาดนะคะ แล้วก็แป้งพับหนึ่งอัน ใส่เข้าไป อัออน ซึ่งสองอย่างนี้คือต้องเอาไปอะเนาะ แล้วก็เป็นตัว เหมือนกับที่ใส่การ์ดอันนี้ของโบเทก้านะคะ สีแดงเพราะว่าเกิดวันเสาร์ปีนี้ต้องใช้สีแดง ไม่ค่อยใส่มูเท่าไหร่เลย นี่ใส่เข้าไปแล้วคือจะวันอุ้ยไลท์จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลิปสติกก็คือจะเป็นสองแท่งของ Dior เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นลิปแซงเป็นลิปสี อันนี้คือจะแล้วแต่เลยนะว่าวันนั้นจะเติมสีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสลับกันไป ก็จะเป็นสองอย่างประมาณนี้นะคะ เนี่ยมันพอดี และอีกอันหนึงก็อาจจะเป็นแบบกุญแจรถอะไรแบบนี้ ใส่เข้าไป ได้พอดี ส่วนสเปรย์แอลกอฮอล์ อยู่ไหนอเล็ก หาไม่เจอกระเป๋ามันเปลี่ยนหลายใบอะเออหาไม่เจอนะคะ ขอดูก่อนนี่มีไหม
ไม่มี ซึ่งไซส์มันอะจริงๆมันพอๆกับอีตัว Celine ไหมก็จะมันความจุมันจริงๆพอๆกันแหละ เออพอๆกับพวก Prada พวกอะไรอย่างนี้นะคะ จุได้พอดีปิดได้แต่ณตอนที่ รีวิวตัวมินินี่คือ โอ้โห แม่จ๋าใส่อะไรไม่ได้เลยจ๋ามือถือเครื่องเดียวคือเต็มแล้ว พอดีเลยใส่ของทุกอย่างลงไปคือของที่หวานใช้ในชีวิตประจำวันก็คือใส่ได้ทุกอันที่มีในชีวิตประจำวันนะ โอเคเลยนะคะ สะพายขึ้น ไหล่คือโอเค เดี๋ยวจะขออนุญาตลุกให้ดู คือลุกได้แค่ครึ่งตัว ตัว Saddle Bag ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นช่องเหน็บด้วยมันลืมบอก คือมือถือส่วนใหญ่เนี่ยที่หวานจะใส่ไปก็คือจะเหน็บไปด้านหลังมากกว่า ก็คือจะไม่ได้เหน็บไปด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยตัวของ Dior Tote book <laughs> ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นไซส์มินินั่นเอง มาเทียบกันกับตัวนี้ ก็จะคนละ feel กันเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันขึ้นไหล่ไม่ได้ พวกอย่างนี้มันจะขึ้นไหล่ไม่ได้นะคะ อะไรร่วงเอาสมุดร่วงไปแล้ว นี่นะคะ เทียบกัน มันจะไอตัวพวกนี้มันเหมือนจะแบบขึ้นไหล่ไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ จะคนละ feel กัน มันจะถือเป็นคล้องแขนอะไรอย่างนี้เล็กๆ น่ารักอย่างนี้มากกว่า จุอะไรได้บ้าง เรามาดูกันนะคะว่ามันจุได้ของในชีวิตประจำวันหวานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนใครอะไรมา จุอะไรในชีวิตประจำวันหวานได้หรือเปล่า มาดูกัน เริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ
นี้เหน็บเงินเหน็บบัตรเครดิตที่ใช้ในทุกๆวันนะคะ ก็คือใส่ลงไป อันต่อไป บัตรออนนะคะ อันต่อไป ยิบแสง อันต่อไปก็คือ กระเป๋าใส่การ์ดกระเป๋าใส่การ์ดนี่คือแล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่ากระเป๋าใบนั้นมันเล็กมากจริงๆอ่ะก็จะไม่เอาไปใส่เข้าไปได้แล้วนะ นี่ใส่เข้าไปละยังเหลือพื้นที่อยู่นี่เรียงเรียงแบบนี้ อันนี้กระเป๋าการ์ดนี่กระเป๋าตังค์อันนี้แป้งพับ อันนี้อะไร อ๋อ blush on แล้วก็เหลือ ลิปสติกสองด้าม ลิปสติกสองด้าม ใส่ได้ นี่นะคะ ลิปสติกก็ใส่ลงไปแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วกุญแจรถ
มันได้นะ เห็นปะ นี่นะคะ ไซส์เดี๋ยวจะ ขึ้นให้ ไซส์ขึ้นมาเลยค่ะ ไซส์ขึ้นมาเลย ไซส์ขึ้นมาเลยนะคะ ไซส์เดี๋ยวจะขึ้นให้ ซึ่งเหมือนเดิม น่ารักมากเหมือนเดิม แต่การดูแลรักษาพวกที่เป็นผ้า พวกที่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแลรักษาก็คือ ถามว่ายากไหมก็คือยากเหมือนกันนะ พวก ถ้าเกิดว่าแบบไปโดนอะไรนิดนึงโดนเกี่ยวหรือมันขาดเนี่ยก็คือเสียเลยนะคะ มันซ่อมยากนะ เพราะมันแบบคือเหมือนมันเป็นถักๆอ่ะ คือถ้ามันนิดนึงก็คือแบบพลาดไปเลยนะ มันก็คือมันจะเสียหายไปเลย แต่ถ้ามันสกปรกมันดำอะไรเงี้ย เรายังสามารถส่งสปาส่งซักส่งทำความสะอาดได้อยู่ จุของได้เยอะไหมอย่างที่เห็นว่าสำหรับหวานนะ จุของในชีวิตประจำวันได้เป็นปกติเลยนะคะ ถือว่าโอเคสำหรับหวาน แต่ถ้าคนอื่นที่ของเยอะมากกว่านี้ ก็ต้องลองไปปรับใช้ดูเนาะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าต้องรักษาเรื่องเวลาแบบอย่าให้มันเป็นเกี่ยวไปขาดอะไร เพราะถ้าเกี่ยวขาดปุ๊บเนี่ยก็คือจะแบบ มัน จะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะบูรณะซ่อมแซมกลับมาได้ยาก มันไม่เหมือนว่าถ้ามันสกปรกอะมาทำความสะอาดได้ แต่ถ้ามันขาดปุ๊บอะมันซ่อมยากแล้ว ถ้าให้เลือก2ตัวนี้ที่ชอบที่สุด เลือกตัวนี้ <laughs> ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น pre order กันประมาณ 60,000 กว่าบาทอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งหวานรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้แรงมาก แล้วมันจุของได้เยอะอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้หวานรู้สึกว่ามันราคามันแรงเกินไปอะ
รุ่นนี้ Pre-order ก็จะอยู่ที่ประมาณ 90,000 ปลายๆนะคะ
หวานนะหวานชอบเป็นตัวนี้มากกว่า ถ้าแนะนำให้ซื้อก็ซื้อเป็นตัวนี้ดีกว่าค่ะ น่ารักกว่า เวลาถือเวลาอะไรแบบเนี้ยเหมือนแม่ชม ขึ้นรูปแม่ชมมา ปิ๊ง สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม IG หวานไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย